ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ BCU News on ที วี ตอนพิเศษครับ กับประมวลภาพกิจกรรมมุทิตาคารวะ ด้วยรักและผูกพันครับ ร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่ร้อยตรี ด็อกเตอร์พินิจ สังสัพพันธ์ ในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระมหาธาตุ และคุณครูอุไรวรรณ คงชัย เกษียณอายุราชการครับ ในช่วงแรกขอเชิญรับชมการแสดงชุด รำอวยพรอ่อนหวาน โดยชุมนุมนาฏศิลป์บ้านอวดครับ
อำนวยพร อ่อนหวาน เอยประสานศัพท์ ร้องรับ เอย บรรเลง เอยเพลง ผสม เอยทั้งร่ายรำงามตา เอยน่า ชม สุขสม เอยอารมณ์รื่นเอย ชื่ น ฤดี เอยทั้งทุกโศกโรคภัย เอยไม่บีทา ทั้งสมมาตร เอยปรารถนา ใน ทุกที่ ศพโชคโภคทรัพย์ นับทวี เจริญศรี เกียรติยศ ปรากฏ ทาน
ต่อกันด้วยการแสดงชุด ร้อยใจ รวมความรัก มากราบอำลา เราไปรับชมพร้อมๆกันครับ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงเราพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นเป็นโลกใหม่ คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอใจ ล้อมความรักมากลาแทบทอง ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ และเป็นสองมือน้อมก้มกราบทูลผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ หัวใจ ล้อมความรักมากลาแทบทอง ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ ได้เป็นสองมือน้อมก้มกราบทูลผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
หลังจากชมการแสดงของนักเรียนและรับชมวิดีทัศน์แล้วนะครับ ตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวความรู้สึก ตัวแทนแขกผู้มีเกียรติ นายพนัส พิรมรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเสม็ด ตัวแทนผู้บริหาร รองผู้อำนวยการผลึก เรืองสัง ตัวแทนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณครูเกษร ลาธุลี ตัวแทนนักเรียน เด็กหญิงวสินี ชุมโชติ เสร็จแล้ว ว่าที่ร้อยตรี ด็อกเตอร์ พินิจ สังสัพพันธ์ และคุณครูอุไรวรรณ คงชัย กล่าวความรู้สึกครับ และนี่คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมมุทิตาคารวะ ด้วยรักและผูกพันครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ BCU News on ที วี ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ